สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราหยุด ก็เลยอยากจะมานำเสนอการทำความสะอาดหมวกแบบสไตล์ผู้หญิงผู้หญิงกันบ้างนะคะ ก็หลายๆคนที่ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องมีหมวกกันน็อกคู่ใจอยู่แล้วเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งหญิงทั้งชาย แต่วันนี้ประเด็นมันอยู่ที่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็แต่งหน้าใส่โม่งแล้วก็ใส่หมวกกันน็อก แต่มันจะมีบางจุดที่โดนเครื่องสำอางนะคะ โดยเฉพาะพวกแป้งพับที่เราทาลงบนหน้า อันเนี้ยมันเป็นคราบสะสม เดี๋ยวกุ๊กจะให้ดูตัวอย่าง อย่างเช่นหมวกของกุ๊กใบเนี้ยค่ะแนะนำนะคะ ซักนวมก่อน อันนี้เทคนิคกุ๊กเฉยๆนะ แต่ใครจะเอาไปทำก่อนหน้าหลังก็แล้วแต่ ใช้ Makeup Remover นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ แต่พอดีกุ๊กอะชอบของตัว Maybelline เขา ตัวนี้ใช้ดีไง ใช้ได้ทั้งตาทั้งปากทั้งหน้า ไม่ค่อยระคายเคือง เราก็เลยเอามาใช้กับนวมของเราบ้างนะคะ ก็ใส่สำลีธรรมดาเลย แล้วก็ค่อยๆเช็ดคราบออกมันออกจริงๆนะคะ ไม่ใช่ไม่ออก เพราะว่ากุ๊กเทสแล้วเนี่ยไปซักก่อน เครื่องสำอางไม่ออกนะ ต้องเช็ด ให้คิดง่ายๆว่านวมก็เหมือนใบหน้าของเราเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็อยากจะให้สาวๆที่ขับขี่รถมาชมกันเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็อาจจะมีทำความสะอาดดีกว่ากุ๊กเนี่ยแหละ แต่ด้วยความที่วันนี้ว่างไง ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ขี่ออกทริป ก็ทำความสะอาดนิดนึงแล้วกันเห็นไหม คราบนี่แบบเหลืองติดออกมาเลย เป็นเหลืองที่ไม่ใช่มาจากฝุ่น เป็นเหลืองจากคราบพวกเมคอัพ รองพื้น เนื้อครีม เนื้ออะไรต่างๆเนี่ยแหละ ก็เป็นคนหนึ่งที่แต่งหน้านะคะ แล้วก็ใส่โม่งใส่หมวก เห็นอีกทีแค่ดวงตาแค่นั้นแหละก็อยากให้เน้นทำความสะอาดเป็นจุดๆนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่สังเกตจากตัวกุ๊กใช้งานเองอะ ตัวพวกเครื่องสำอางจะไปเลอะตรงจุดที่อยู่ตรง ตรงคาง ตรงข้างๆแก้ม แล้วก็ตรงที่เป็นส่วนของหน้าผากนะคะ เพราะบางทีโม่งเราไม่ได้ปิดครอบคลุมทั้งหมด โดยเฉพาะตรงหน้าผากเนี้ย พอช่วงจังหวะใส่มันก็โดนตรงคางเสร็จแล้วก็ไปโดนตรงข้างบนที่เป็นเอ่อฟองน้ำของหน้าผากในหมวกกันน็อกนะคะ นี่เราก็เช็ดกันให้ดูสดๆเลยว่าสกรปรกขนาดไหน อันนี้แค่ซอฟๆ เทคนิคนี้ก็ไปใช้กันได้นะคะ มันเป็นอยากแบ่งปันไม่มีอะไรมาก จะบอกว่าตรงช่วงหน้าผากข้างบนเนี่ย ต้องทำเยอะหน่อยนะคะ เช็ดเยอะหน่อย อันนี้ก็เช็ดไปหลายรอบนะ แต่ว่าไม่ได้ลงให้ดูทั้งหมด เอาแค่ไปพองามพอ จริงๆนี่เดี๋ยวกุ๊กต้องไปเช็ดต่อนะ <laughs> เอาให้มันออกให้หมดไปเลย ไม่งั้นมันก็จะสะสมสะสมหนักเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆท่านไหนมีเทคนิคดีๆในการทำความสะอาดหมวกกันน็อกเนี่ย ก็ลองมาแบ่งปันให้ฟังกันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยก็ดี เพราะว่าจะได้ให้ท่านอื่นๆเนี่ย ได้เห็นด้วยว่าแต่ละคนมีเทคนิคยังไง ในการทำความสะอาดหมวกกันน็อกของตนเองนะคะ ในส่วนของคางเนี่ย ตรงช่วงปิดคางก็จะทำความสะอาดง่ายหน่อย อันนี้ไม่ได้เลอะแล้วก็ลึกมาก เพราะว่าเป็นฟองน้ำแบบบางๆ เป็นเนื้อผ้าไม่ได้เช็ดยากอะไรนะคะ นี่ก็เช็ดไปเรื่อยๆ ตรงนี้ของกุ๊กมันถอดได้ไง ตรงช่วงคางนี่เดี๋ยวก็จะถอดออกมาเช็ดเนี่ยแหละค่ะ ค่อยๆเช็ดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปขูดรีดอะไรมากนะคะ ก็ออกแล้วเห็นไหม คราบนี่แบบ อื้อหือ เน้นๆเลย อีกหนึ่งไอเทมที่อยากแนะนำนะคะ นั่นก็คือฟองน้ำเมลามีน หาซื้อได้ที่ไดโซะเลยค่ะตัวนี้ ใช้ดีด้วย ราคา หกสิบ บาท ก็ได้มาประมาณ สิบหก ชิ้น ต่อซอง สำหรับไซส์นี้นะคะ จริงๆมีไซส์เล็กกว่านี้ แล้วก็ไซส์ใหญ่ไปอีก เอาจริงๆเนี่ยเขาเอาไปล้างรถก็ได้นะ ไปเช็ดคราบรองเท้าคราบฝุ่น เพียงแค่เอาฟองน้ำตัวนี้ไปจุ่มน้ำ คราบก็ออกแล้ว ใช้ดีนะคะ ใช้ง่ายๆเลย ไม่ต้องมีพิธีรีตอง ให้สังเกตเนี่ยค่ะ กุ๊กกำลังเช็ดนวมอยู่ นี่เห็นไหม ตรงนี้มันมีคราบฝุ่นที่เป็นจุด emergency สีแดงตรงนี้ค่ะ แค่จุ่มน้ำเช็ดถูๆธรรมดาก็ออกแล้วเนาะ อันนี้อันตัวนี้ใช้ดีใช้ดี ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เก็บรายละเอียดด้วย cotton bud หน่อย จริงๆตัวนี้สำคัญเลยเพราะว่าฝุ่นในซอกเล็กๆของหมวกเราอะที่เป็นรูรับช่องลมต่างๆเนี่ย ฝุ่นเพียบจ้ะ ดูคลิปนี้ได้เลย ไม่อายนะ เอาจริงๆ อยากโชว์มาก สะสมมากี่เดือนแล้ว นี่ดำมากๆนะคะ ส่วนตัวกุ๊กอะใส่ขี่ออกทริปเนี่ยเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบบางทีก็ขี้เกียจมานั่งตามซอกตามหลืบเงี้ย แต่ปัจจุบันตอนนี้มันว่างมากด้วยความที่โควิด เช็ดมันเถอะ อีกอย่างก็จะแนะนำเป็น cotton bud หัวแหลมๆ อันนั้นคือตามซอกหลืบเล็กๆ รูๆ จิ๋วๆเงี้ย ดีมาก กุ๊กเชื่อว่าหลายๆคนขี้เกียจเหมือนกุ๊ก ยังไงถ้าว่างก็ลองไปทำนะคะ ขอบคุณที่กดชมคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ